โอ๊ย ฉันไม่ไหวกับแกแล้วนะ แกจะมาอะไรกับฉันนักหนา นี่แกจะเป็นน้องฉันแล้วแกจะเป็นพ่อฉันกันแน่เนี่ย
ผมก็แค่เป็นห่วงอะ ไม่เห็นต้องทำอะไรรุนแรงขนาดนี้เลย แล้วถ้าแม่ได้ยินขึ้นมาแม่จะไม่สบายใจเอาได้นะ
ฉันไม่สนใจใครทั้งนั้น ฉันจะเป็นของฉันอย่างนี้ใครจะทำไม หรือแกอยากจะมีปัญหากับฉันฮะ
เปล่านี่ครับ
นี่แนนมันบอกอะไรอ่ะ
แอมบ้านเลี้ยงปลาดุกด้วยเหรอ
ไปเหอะไม่สนใจเลย
ความถี่สูง นะครับความยาวคลื่นสั้น มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับสั้นลง
เฮ้ย ต้อมอ่ะ
เราเรารีบๆไปกันเถอะ เฮ้ยโยกแฟนแกมาหรือเปล่าอ่ะ
มาแน่นอน
แฟนมาด้วยอ่ะ
ร้อนก็ร้อน
เออร้อนเนาะ
ร้อนมากเลยอ่ะ
ฉันอยากเห็นแฟนเธอ
เหมือนกันเลย
อุ้ยเนี่ยใช่เปล่าน่ะ
น่าจะใช่อ่ะเหมือนใช่เลยอ่ะอุ้ย
เฮ้ยใช่
โยใครเที่ยวคนไหน
เฮ้ยกินกินด้วยดิกินด้วย
ทั้งขวดนี้ไม่ไหวแล้วนะ
แหมโยกเราเป็น
เอาคนนี้ใครจะเมาคนนี้ใครจะเมา
ให้ให้ แหม แค่อย่างเงี้ยแล้วคนเรารักกัน
แบ่งเลยแบ่ง โอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โยกนะ
โอ้ยไม่เอา
อย่าตอบเลย
แบ่งก่อนดิ
เฮ้ย
โยกอย่าตบ
เรียกคิวดิ
ไม่หมดเลยอ่ะ
เออ
ว่างไหม เรามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยอ่ะ
ว่าไงแอม
ก๊อฟเราท้องอ่ะ
เฮ้ยแน่ใจเหรอ
แน่ใจดีก็เราตรวจแล้วนะ
แล้วแอมแน่ใจว่ามีเขาคนเดียว
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ นี่คิดจะไม่รับผิดชอบกันใช่ไหม
ก็ไม่รู้แล้วแต่แอมอะ
แต่คงจะไป ก็ต้องไป รักเท่าไรแต่ฉันคงทำได้เท่านี้ ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด และฉันจะอดทนแม้เธอ ขาดใจ ไม่อาจจะวิ่งหนี ความจริงที่มันโหดร้าย จะพร้อมจะยอมเข้าใจความเปลี่ยนแปลงจะอยู่เพื่อเรียนรู้ความเจ็บปวด จะฝืนเดินต่อไป ไม่ไร้ เรี่ยวแรง และคงมีที่สักวันหนึ่ง
พี่แอม พี่แอมครับ
ฉันจะแข็
พี่แอมครับ
งแข็ง
แต่งตัวเสร็จยังครับ
ถึงแม้
พี่แอม
ต้อง
สายแล้วนะครับ พี่แอมครับ พี่แอมครับ พี่แอม พี่แอมครับ พี่แอมครับ สายแล้วนะครับ พี่แอมครับ พี่แอมตื่นได้แล้วครับ พี่แอม เลือด แม่ครับแม่ แม่ครับ
มีอะไรลูกอ้าวมีอะไรลูก
พี่แอมเป็นอะไรไม่รู้ครับ
เอาแอม แอมเป็นไรลูกแอม แอม แอมบอกแม่ลูกแอม แอมเป็นไรลูก ฮะ ไป เร็วเร็วเร็วแอม แอมเป็นไงบ้างลูกหายยังฮะ ไม่น่าเลยลูกนะเวลามีอะไรต้องเล่าให้แม่ฟังนะลูก นะอย่าเก็บไว้คนเดียว
แม่จ๋าฉันขอโทษ
โอ้แม่ไม่เคยโกรธลูกเลยนะลูกอืมต่อไปมีอะไรต้องเล่าให้แม่ฟังนะ
ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา